สวัสดีค่ะ เห็นปะ เห็น spoil ไหม อันเนี้ยเดี๋ยวแพนด้าพามาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันเนี้ยจะเป็นโซโลนะคะ ชุดวานุเนาะ อันเนี้ยจากเทียนตงนะคะ Tiantong Studio เนี่ยเห็นปะอุปกรณ์แบบมีเยอะอยู่นะ ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยาก อันเนี้ยเปิดไฟได้ด้วยนะคะ spoil ไว้ก่อน แล้วเห็นปะตรงขาอันเนี้ยเขาก็จะมีร่องใส่เนาะแพนด้าก็เริ่มประกอบจากตรงตัวของโซโลก่อน นะคะ บอกเลยว่า แม่เหล็กก็คือดูดดีมาก อันนี้จะเป็นสเกล1:4นะคะ โซโลตัวเนี้ย บอกเลยรายละเอียดดีมากๆทุกคนแพนด้าชอบตรงฐานน่ะ คือแบบความต้นไม้ของเขาก็คือ สมจริงมากเวอร์ แล้วก็คือกล้ามของเขาอะไรเงี้ย กล้ามแบบเป็นมัดๆ แล้วก็แบบรายละเอียดดีมากๆ เห็นปะไล่สีอะจากกล้ามไปตรงหมัดอะเห็นปะตรงกล้ามตรงมือของเขาอะเป็นความแบบดำแล้วก็แบบมีความเงาเงาเนี่ยแพนด้าแบบชอบมาก เห็นปะเราก็แบบค่อยๆประกอบเข้าไป นะคะ ไม่ยากเลยเนี่ยเห็นปะ ตรงแบบ ต้นไม้แล้วก็ใส่ดอกไม้เข้าไป สวยไหมแพนด้าชอบนะ ดูดิเห็นเปล่ารายละเอียดดีมากๆอะทุกคน เห็นไหม เราก็แบบลองดูเนาะว่าแบบเอ้ยร่องเนี่ยมันใส่ยังไงอะไรยังไงเนาะแพนด้าก็แบบใส่เข้าไปเห็นไหม มันก็ไม่ยากลองเทียบดูอันนี้แบบ unbox ออกมาแล้วก็แบบประกอบเลย ก็จะแบบเงึกเงึกงักงักหน่อยนะทุกคนเห็นไหมแต่ก็ไม่ได้แบบประกอบยากนะเราก็ลองดูว่าแบบโอเค แบบตรงนี้มันควรใส่ตรงไหนอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นปะที่แพนด้าบอกว่าเปิดไฟได้ <laughs> ก็คือเปิดออกมาน่ะยังไม่ได้ใส่ถ่านนะคะทุกคน ก็เลยแบบโอเค ยังไม่ได้แบบเปิดไฟให้ดูนะคลิปนี้ที่แพนด้าทำวิดีโอออกมาเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะติดกันนะตรงน้ำเต้าตรงโคมไฟกับดอกไม้อะนั่นแหละเราก็ ค่อยๆใส่แพนด้าก็เอาออกมาก่อนแล้วก็ค่อยใส่พร้อมกันโอเคมันจะลงล็อกพอดีเลย ไม่ยากไม่ยากตัวนี้แล้วเราก็แบบใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเลยนะคะ เห็นไหมมันแบบคืออลังมากถ้าแพนด้าเปิดไฟให้ดูนะทุกคนโห คือทุกคนแบบจะกรี๊ดเลยอ่ะอันนี้มันเป็นแบบ สเกล1:4คือมันเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยอะที่แพนด้าแบบประกอบมา เนี่ยเห็นปะตรงนี้จะเป็นโคมไฟนะคะ เนี่ยเห็นปะแล้วก็ใส่เข้าไปในแบบ รูของเขาเลยอันนี้เปิดไฟได้ทั้งหมดเลยนะโคมไฟข้างล่างแล้วก็โคมไฟทั้งสองอันนี้แบบห้อยลงมาจากต้นไม้อ่ะอันนี้เปิดไฟได้นะคะ ก็ ลอง ลองดูเนาะแบบใครมีแบบน้องคนนี้แล้วอะบอกเลยว่าแบบสวยสวยมากจริงๆทุกคน คือแบบเนี่ยแล้วแพนด้าก็ใส่ดาบเข้าไปนะแล้วก็เลือกได้เลยว่าแบบเราจะใส่ดาบอันไหนเนาะเขามีดาบมาให้4อันเนาะ แล้วก็เลือกใส่เลยแต่ว่าตรงปากอะเขาจะมีดาบของเขาอยู่แล้ว ที่แบบทำมาให้เห็นปะอันนี้แพนด้าประกอบเสร็จแล้วนะทุกคน สวยปะ ตรงริบบิ้นสีแดงแพนด้าชอบนะ แล้วก็แบบพันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะประกอบไม่ยากเลยเห็นปะยิ่งสเกลใหญ่แพนด้าว่าสเกลใหญ่อะประกอบไม่ยากเลยมันหารูง่ายไงใช่ปะ เนี่ย ดูดิรายละเอียดดีมากๆเห็นปะกล้าม เห็นแบบเส้นเลือดดูเส้นเลือดปูดจ้า ดูดิ ถ้าแบบเปิดไฟจะสวยขนาดไหนอะทุกคนดูดิสวยมาก